เหรียญเสมารุ่นอายุยืนหนึ่งร้อยปี ที่ระลึกงานอุปสมบท หลวงปู่แผ้ว ปวโร วัดรางหมัน สร้างขึ้นปีสองห้าหกห้านะครับ ปลุกเสกวันจันทร์ที่สิบเดือนสิบปีสองห้าหกห้า ขึ้นสิบห้าค่ำ ปีขาน วันออกพรรษา เป็นวันราชาฤกษ์นะครับ วันมหาฤกษ์ วันมหาเสน่ห์ ต่อโค้ดหนึ่งร้อยเป็นเลขไทยนะครับ ทุกเนื้อทุกเหรียญ จะเป็นเหรียญทรงเสมา ด้านหน้าจะเป็นรูปหลวงปู่แผ้วครึ่งองค์ เหรียญหูตันไม่มีห่วงนะครับ ด้านบนจะมีคำว่า พระราชมงคลวชิราคม ข้างล่างจะมีคำว่าหลวงปู่แผ้ว ปวโร มาดูด้านหลังนะครับ จะบอกที่ระลึกงานอุปสมบท มีคำว่าพิเศษลงมานะครับ ตรงกลางจะเป็นยัน มีโค้ดหนึ่งร้อยเป็นเลขไทยนะครับ บอกอายุยืนหนึ่งร้อยปี วัดรางหมัน จังหวัดนครปฐม แล้วก็บอกปีที่สร้าง สองห้าหกห้า มาดูจำนวนการจัดสร้างกันนะครับ ชุดกรรมการของรุ่นนี้สร้าง สามร้อย ชุดนะครับ เหรียญสามกษัตริย์สร้าง ยี่สิบเก้า เหรียญ เหรียญเนื้อทองคำสร้าง เก้าสิบเก้า เหรียญ เหรียญเนื้อเงินสร้าง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ เหรียญเนื้อนวโลหะสร้าง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เหรียญเนื้อฝาบาทสร้าง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ เหรียญมวลสารชนวนสร้าง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เหรียญเนื้อทองแดงสร้าง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ เนื้ออัลปาก้าสร้าง สามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ แล้วก็จะมีเหรียญปฐมฤกษ์ไม่ตัดปีก เนื้อนวโลหะสร้าง เก้า เหรียญนะครับ เหรียญปฐมฤกษ์ไม่ตัดปีก เนื้อทองคำสร้าง เก้า เหรียญ เหรียญปฐมฤกษ์ไม่ตัดปีกเนื้อเงินสร้างเก้าเหรียญ เหรียญปฐมฤกษ์ไม่ตัดปีกเนื้อฝาบาทสร้างเก้าเหรียญ เหรียญปฐมฤกษ์ไม่ตัดปีกเนื้อทองแดงสร้างเก้าเหรียญ เหรียญปฐมฤกษ์มวลสารชนวน ไม่ตัดปีกนะครับก็สร้างเก้าเหรียญ เหรียญปฐมฤกษ์ไม่ตัดปีกเนื้ออัลปาก้าก็สร้างเก้าเหรียญนะครับ แล้วก็เนื้อสุดท้ายจะเป็น เหรียญปฐมฤกษ์ไม่ตัดปีก เนื้อตะกั่ว ก็สร้างเก้าเหรียญนะครับ นี่คือชุดของเหรียญเสมา รุ่น อายุยืนหนึ่งร้อยปี ที่ระลึกงานอุปสมบทหลวงปู่แผ้ว ปวโร วัดรางหมันนะครับ ขอบคุณที่รับชม ช่องอวดของขลังชาแนล